สวัสดีค่ะวันนี้นะคะครูก็มาสาธิตเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ส่วนเท้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะก็คือเหลื่อมเท้านะคะตัวนางนะคะเหลื่อมเท้าลักษณะของการเหลื่อมเท้า ส้นเท้านะคะก็จะอยู่กึ่งกลางของเท้าอีกข้างหนึ่งนะคะแล้วก็เชิดปลายเท้านะคะนี่คือการเหลื่อมเท้าต่อไปเป็นการประเท้านะคะประเท้าแล้วก็ยกนะ ประเท้าใช้จมูกเท้านะคะ ย่อลงไปนิดนึงประเท้าเรายกนะคะ ลักษณะนี้นะคะยกเท้า ต่อไปต่อด้วยการก้าวเท้านะคะ ย่อลงไป ประเท้าแล้วก็ยก แล้วก็ก้าวนะคะลักษณะของการก้าวเราจะวางส้นเท้าก่อนนะคะแล้วเราก็จะเปิด ปลายเท้าเปิดส้นเท้านะคะโทษทีเปิดส้นเท้าด้านหลังนะคะก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูสาธิตให้ใหม่นะคะ ประเท้าแล้วก็ยก นะคะแล้วก็ก้าวเท้าไปข้างหน้า นะคะเปิดส้นเท้าพร้อมกับกระทุ้งเท้า แล้วก็กระดก นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะโอเคค่ะเจอกันคราวหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ